ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ได้ถักแถวที่15นะคะมาจนถึง ตรงนี้นะคะ มันก็ยังเหลืออยู่อีก ช่องหนึ่งตรงนี้นะคะ ช่องนี้เราก็ถัก 1F ลงไปนะคะ นี่คือช่องสุดท้ายนะคะ ต่อมานะคะเราจะปิดแถวนะคะ C ผ่านเข้าไปในตรงที่เราขึ้นโซ่3ตรงนี้นะคะ C ผ่านเข้าไปเลยนะคะในหลักโซ่หลักที่3พอ C ผ่านเรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะมาถักแถวที่16นะคะ แถวที่16ก่อนอื่นนะคะเราจะขึ้นโซ่1นะคะ โซ่1พอโซ่1เราก็ถัก x ลงไปที่เดิมนะคะ ตรงที่เราขึ้นโซ่เนี่ยนะคะ นี่นะคะ พอถัก x ลงไปที่เดิมนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะถัก x ไปทั้งหมด อีก4หลักนะคะรวมเป็นตรงนี้ด้วยก็5หลักนะคะ1 2ถ้ารวมตรงนี้ด้วยมันก็จะเป็น1 2 3 4 5หลักนะคะ ค่ะพอได้5หลักนะคะขึ้นโซ่4นะคะ1 2 3 4นะคะ เราจะเริ่มทำแบบคล้ายๆกันตรงนี้นะคะแต่จะเป็นตรงริมของเขานะคะ ขึ้นโซ่4 1 2 3 4นะคะ พอโซ่4นะคะเพื่อนๆนับหลัก x นะคะข้ามหลัก x ไปทั้งหมด3หลัก1 2 3ไปลงหลักที่4ถัก x ลงไปนะคะ ถัก x ลงไปในหลักที่4หลักโซ่หลักที่4นะคะหลัก f หลักที่4ไม่ใช่หลักโซ่นะ หลัก f หลักที่4นะคะ ต่อมานะคะพอได้ x 1หลักตรงนี้นะคะ เราก็ถักไปอีก x ไปอีกทั้งหมด4หลักก็จะเป็น5หลักตรงนี้นะคะ1 2 3 4นะคะ4นะคะรวมตรงที่เรา x ตรงนี้ก็จะเป็น5นะคะ นี้ตามด้วยโซ่4นะคะ1 2 3 4นะคะ พอ4นะคะเพื่อนๆก็นับไปข้ามไปอีก3หลัก x ไปทั้งหมด3หลัก1 2 3ก็ไปลงหลักที่4นะคะถัก x ลงไป นี่นะคะ ค่ะทีนี้ก็เพื่อนก็ถัก x ไปอีกทั้งหมด4หลักรวมตรงนี้ก็เป็น5หลักนะคะ1 2 2 3 4นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้สลับกันไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะทีนี้เพื่อนก็ขึ้นโซ่4นะคะ พอขึ้นโซ่4นะคะโซ่4เพื่อนก็ ข้ามหลัก x ไปทั้งหมด3หลักไปลงหลักที่4นะคะ1 2 3ก็ x ลงไปในหลักที่4นะคะพอหลักที่4 x ลงไปเพื่อนก็ถัก x ไปทั้งหมดอีก4หลัก1 2 3 4นะถ้ารวมตรงนี้ด้วยก็เป็น5หลักนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ถักไปจนรอบเลยค่ะแบบนี้นะคะถ้าจำไม่ได้เพื่อนๆก็ย้อนลงไปดูที่นิด ทำเริ่มต้นให้ดูตรงนี้นะคะคือโซ่4นะคะ1 2 3 4ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ถักแถวที่16นะคะ16มาจนถึงนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นด้วยโซ่4นะคะ พอขึ้นโซ่4นะคะ ก็ข้าม3หลักนี้ไปเลยนะคะ ไป C ผ่านตรง x หลักแรกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราจะทำแถวที่17นะคะ17ค่ะ ก่อนจะเริ่มนะคะ17แล้วก็ C ผ่านเข้าไปในหลัก x นะคะหลักที่2ตรงนี้นะคะ C ผ่านเข้าไปเลยนะคะ พอ C ผ่านนะคะเพื่อนๆก็ขึ้น โซ่หนึ่งนะคะ C ผ่านก็ขึ้นโซ่หนึ่งพอโซ่หนึ่งนะคะ ก็ถัก x นะคะลงไปใน หลักเดิมนะคะ ถัก x ลงไปเลยนะคะตรงนี้เราก็จะนับเป็น1หลักนะคะ จะนับเป็น1หลัก นะคะ พอ1หลักนะคะเราก็ถัก x ตรงนี้นะคะไป3หลักนะคะถักไปเลยค่ะ1นะคะ 3หลัก ถ้ารวมตรงนี้ด้วยมันก็จะเป็น4หลักนะคะตรงนี้นะ ค่ะ4เราก็จะทำหลักที่5ลงไปในหลักโซ่เลยนะคะ ก็จะได้ x ทั้งหมด5หลักนะคะ ค่ะตรงนี้แถวนี้นะคะทีนี้เราก็จะขึ้น โซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะพอโซ่5นะคะ ชุดที่2ตรงนี้นะคะเราก็จะข้าม x หลักแรก นะคะ x ตรงนี้หลักแรกไปลงใน x หลักที่2นะคะ นี้มันก็จะเหลือ x ตรงนี้3หลักนะคะเพื่อนถักไปเลยนะคะ ถัก x ลงไปเลย ก็จะ นับหลักนี้เป็นหลักที่2นะคะ3 4นะคะ พอ4หลักที่5เราก็ถักลงไปในช่องโซ่นะคะเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะได้5หลักนะคะต่อมานะคะขึ้นโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะพอโซ่5เหมือนเดิมค่ะ ข้ามหลัก x ไป1หลักไปลงในหลักที่2นะคะเราก็จะถัก เหมือนเดิมนะคะ 1x ค่ะ ข้าม x มา1หลักนะคะหลัก 2x 3x มันก็จะได้ 4x ตรงนี้ x หลักที่5ก็ลงไปในช่องเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนก็ขึ้นโซ่5นะคะหลังจาก x หลักที่5ตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5นะคะพอโซ่5ก็ ข้ามหลัก x ไป1หลักนะคะ ไปลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะ ก็ถัก x ไป3หลักตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะ หลักที่5ก็ลงไปในช่องนี้ก็ขึ้นโซ่5แล้วก็ มาถัก x นะคะ ไปลงในหลัก x หลักที่2ค่ะ ข้ามหลักแรกไปนะคะตรงนี้ นะคะ ไปลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก x ไป3หลักก็จะเป็น4หลักนะคะ หลักที่5ก็ลงในช่องนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่5นะคะเพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ เริ่มต้นตรงไหนนะตรงนี้นะคะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ค่ะพอมาถึงถักมาถึงตรงนี้ก็ขึ้นโซ่5ค้างไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักแถวที่18กันนะคะ พอขึ้นโซ่5ทีนี้เราก็จะถักนะคะ แถวที่ พอขึ้นโซ่5เราก็จะข้ามหลัก x หลักแรกนะคะ นี้นะคะ ไปลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะถัก x ลงไปเลยนะคะตรงนี้ x นะคะ เราก็จะนับเป็น1หลักนะคะ ต่อมาเราก็จะถัก x ที่เหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ2 3 4ตรงนี้นะคะ พอหลักที่5นะคะ พอหลักที่5โซ่6นะคะโซ่6 1 1 2 3 4 5 6นะคะ พอโซ่6นะคะเพื่อนก็ข้าม x หลักแรกตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ข้ามไปนะคะไปลงในหลักนี้ ค่ะ ถัก x ลงไปเลย ค่ะ ถัก x ไป1นับ1นะคะแล้วก็ถัก x ตรงที่เหลือตรงนี้นะคะ1 2นะคะ3 3 4นะคะมันก็จะได้4หลัก พอหลักที่5เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลงในช่องเลย นี่นะคะ ลงในช่องนะคะ ตามด้วยโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะพอโซ่6ค่ะพอโซ่6เพื่อนก็ x ลงในข้ามหลัก x เป็น1หลักนะคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะจะมี x แล้วก็ไปลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ ถัก x ลงไปในหลัก x หลักที่2นะคะแล้วก็ถัก x ที่เหลือมันก็จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะ พอหลักที่5เพื่อนก็ถักลงไปในช่องโซ่นะคะ นี่ก็ขึ้นโซ่6นะคะถัก x ลงในข้าม x ไป1หลัก ไปลงในหลักที่2นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะที่มันก็จะเหลืออยู่3หลักตรงนี้นะคะรวมตรงหลัก ที่เรา x ทีแรกก็เป็น4หลักหลักที่5เหมือนเดิมนะคะตรงนี้ตรงช่องนะคะ x หลักที่5ก็ขึ้นโซ่6นะคะแล้วก็ไปลง x หลักที่2ค่ะเพื่อนๆก็ถักไปจนรอบนะคะแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ค่ะ จากตรงนี้ไปเลยนะคะ ค่ะถักไปจนรอบเลยค่ะเพื่อนๆรอบเลยนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะตรงสุดท้ายก็ขึ้นโซ่6ค้างไว้นะคะเพื่อนขึ้นโซ่6ค้างไว้ค่ะ ถักไปเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็มาจบตรงที่ตรงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะที่กั้นไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะชุดสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็ ข้าม x ไป1หลักนะคะ ไปถักลงใน x หลักที่2 x ลงไปเลยนะคะแต่ที่ ตรงนี้เราก็จะ กั้นไว้นะคะเพราะว่ามันคล้ายๆกันเดี๋ยวเพื่อนๆจำไม่ได้นะคะ ถัก x ทีนี้ก็ถัก x ที่เหลือตรงนี้นะคะในหลัก x ที่เหลือนะคะ2 x หลักแรกเราก็นับเป็น1นะคะอันนี้2 3 4นะคะเอา4นะคะตรงนี้ ค่ะ4เหมือนเดิมนะคะ x หลักที่5เราก็ถักลงไปในช่องนะคะช่องโซ่ที่เราถักไว้แถวที่แล้วนะคะ ถักลงไป 1x นะคะ แถวที่20นี้เราจะขั้นด้วยโซ่7นะคะ พอ x เสร็จเพื่อนๆขึ้นโซ่7เลยนะคะ1 2 3 4นะคะ5 6 7นะคะ พอโซ่7เหมือนเดิมนะคะ ข้ามหลัก x ไป1หลักนะคะ หลัก x 1หลักแรกมันอยู่ตรงนี้นะคะ <coughs> โทษทีค่ะ นะคะหลักแรกอยู่ตรงนี้นะคะลงไปหลักที่2ตรงนี้ ถัก x ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ถัก x ที่เหลือนะคะตรงนี้3หลักมันก็จะเป็น4หลักนะคะ x 4หลักตรงนี้2 3เอา2 3ค่ะได้4นะคะ หลักที่5นะคะเราก็ลง ในช่องโซ่เลยนะคะ พอได้ x 5หลักตัวนี้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้ขึ้นโซ่7นะคะตรงนี้2 3 4 5 6 7นะคะ พอ7เหมือนเดิมนะคะเพื่อนถัก x ข้ามหลัก x เป็น1หลักไปลงในหลักที่2นะคะ แล้วก็ถัก x ที่เหลือทั้งหมด3หลักมันก็จะเป็น4หลักนะคะ2 3 4นะคะ พอหลักที่5นะคะ ก็ลงเหมือนเดิมนะคะในช่องโซ่นะคะนี่เพื่อนก็ขึ้นโซ่7 2 3 4 5 6 7นะคะพอ7เพื่อนๆก็ ข้าม x ไป1หลักไปลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก x ในหลักที่เหลือตรงนี้นะคะทั้งหมด4หลัก พอหลักที่5ก็ลงในช่องโซ่พอ x ลง ในช่องโซ่เสร็จเพื่อนๆก็ขึ้นโซ่7นะคะเหมือนเดิม ข้าม x ไป1หลักไปลงในหลักที่2นะคะแล้วก็ถักที่เหลือ3เป็น4ที่5ก็ลงในช่องนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลยนะคะ จนรอบจนมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ขึ้นโซ่7แล้วค้างไว้นะคะตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่7แล้วค้างไว้นะคะเดี๋ยวเรามาถักแถวที่21กันนะคะ ค่ะถักแถวที่20ให้เสร็จนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆนิดก็ถักแถวที่20มาจนถึงตรงนี้นะคะ ค่ะแถวที่20มาถึงตรงที่กั้นไว้นะคะคือตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วก็ขึ้นโซ่7นะคะ พอโซ่7ทีนี้นะคะ เราจะมาทำแถวที่21นะคะ แถว21หลังจากขึ้นโซ่7นะคะ พอโซ่7เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะตรงนี้นะคะ ข้ามหลัก x เป็น1หลักนะคะ ไปลงในหลักที่2ก็ถัก x ลงไปเลยนะคะตรงนี้ ถัก x แล้วก็ ถัก x ที่เหลือตรงนี้นะคะให้มันได้4หลักนะคะตรงนี้2แล้วนะคะ3 4นะคะ หลักที่5เหมือนเดิมค่ะก็ลงไปในช่องโซ่ตรงนี้เลยนะคะที่5นะคะ ปักไปไม่ถูก ต่อมาค่ะ แถวที่21นี้เราจะ ขึ้นโซ่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8พอโซ่8นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้าม x เป็น1หลักไปลงหลักในหลักที่2แล้วก็ถัก x ไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด4หลักตรงนี้นะคะ รวมตรงที่เรา x ครั้งแรกด้วยนะคะ หลักที่5เหมือนเดิมค่ะ ลงไปในช่องโซ่นะคะทีนี้เพื่อนก็ขึ้นโซ่8 2 3 4 5 6 7 8นะคะ พอ8นะคะเหมือนเดิมค่ะข้าม x เป็น1หลักไปลงในหลักที่2นะคะเพื่อนก็ถักแบบนี้นะคะ นี่ก็ถัก x ไปทั้ง3หลักก็จะรวมตรงนี้ด้วยก็เป็น4นะคะหลักที่5ก็ลงในช่องโซ่นะคะ ก็ขึ้นโซ่8นะคะพอโซ่8ก็ลงใน x ในหลักที่2นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่8ถัก x ตรงนี้ด้วยนะคะลงพอลงไปใน x หลักที่2ก็ถัก x ไปอีก3หลัก4หลักตรงช่องนี้นะคะ พอ x ได้5หลักตรงนี้นะคะก็ขึ้นโซ่8นะคะ ค่ะถักไปจนรอบเลยค่ะเพื่อน รอบเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆแถวที่21นะคะนี่ก็ถักมาจนจบแล้วตรงนี้นะคะ จนถึงชุดสุดท้ายนะคะแล้วก็ขึ้นด้วยโซ่8นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะถักแถวสุดท้ายนะคะตรงนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ พอขึ้นโซ่8นะคะ แล้วก็ มาลงตรงที่ หลัก ตรง x นะคะหลักที่2ข้าม1หลักข้ามหลักที่1ไปนะคะ ลงหลักที่2นะคะ เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะ พอลงหลักที่2เพื่อนก็ถัก ไปอีก3หลักที่เหลือมันก็จะเป็น4นะคะหลักที่5ก็ลงไปในช่องโซ่นะคะ2แล้วนะคะ2 3 4นะคะ หลักที่5นะคะ ตรงนี้นะคะตรงหลักช่องโซ่เนี่ยเพื่อนๆต้อง คอยระวังนะคะ ระวังอย่าลืมถักลงไปนะคะ บางครั้งนิดนะคะจากประสบการณ์นะคะนิดลืมนะคะ ลืมตรงนี้นะคะพอถักไปได้4หลักต้องให้แน่ใจว่าเราได้ครบ4หลักเอ้ย5หลักนะคะ ตรงช่องโซ่เนี่ยส่วนมากจะลืมนะคะพอหลักถักไปเพลินๆมันลืมนะคะเพื่อน นะคะ ต้องให้แน่ใจว่าลงหลักโซ่ด้วยนะคะตรงที่ x ลงไปในหลักโซ่นะคะให้มันได้5หลักนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะแถวที่22นะคะ เราจะขึ้นในโซ่9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ พอ9นะคะ ก็ข้ามมาลงตรงเหมือนเดิมนะคะข้ามหลัก x ไป1หลักนะคะ ไปลงในหลักที่2เหมือนกันนะคะทางถักเหมือนกันเลยนะคะแค่เปลี่ยนเป็นโซ่8เป็นโซ่9ตรงนี้นะคะ โซ่9เพื่อนๆก็ถัก x ไปที่เหลือ นะคะอันหนึ่งแล้วนะ2 2 3 4นะคะ หลักที่5ก็ลงตรงนี้เลยนะคะ พอ5ก็ขึ้นโซ่9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะพอ9ก็ มาลงที่เดิมเลยนะคะข้ามหลัก x เป็น1หลักไปลงหลักที่2ตรงนี้ นะคะ2นะคะแล้วก็ถัก x ไปทั้งหมด3หลักรวมตรงนี้ด้วยที่เราลงที่แรกก็เป็น4นะคะพอ5ก็ลงไปในช่องโซ่แล้วก็ขึ้นโซ่9นะคะแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ค่ะถักไปจนรอบเลยนะคะแถวสุดท้ายนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะถึงตรง ใกล้จุดจบตรงนี้นะคะชุดสุดท้ายมันก็ขึ้นโซ่9แล้วก็ โซ่9แล้วก็ 4ผ่านในหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่1แล้วก็ตัดนะคะแล้วก็เพื่อนก็เก็บไหมไปด้วยนะคะ ค่ะถักแถวสุดท้ายไปจนรอบเลยค่ะเพื่อนๆนะ ถักไปจนรอบเลยนะคะ ถักไปจนรอบเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ได้ถักแถว ที่22นะเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นแถวสุดท้ายของ doily นะคะ doily ของเรา ลายคลื่นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อน ค่ะ เพื่อนจะใช้สเปรย์ที่ใช้ฉีดให้เขา นะคะอยู่ แข็งอยู่คงทนก็ได้นะคะลายเขาจะได้อยู่ตัวนะคะหรือว่าเพื่อนๆใช้แต่เตารีดนะคะรีดก็ได้นะคะ ใช้ผ้าขนหนูรองข้างบนนะคะ มันก็จะได้ไม่โดน ได้โดยตรงนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาวัดกันนะคะว่า doily ตัวนี้ ความกว้างเท่าไหร่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะลายนี้นะคะ10 นิ้วนะคะ10 นิ้วของได้ขนาดของนี่ คอตตอนเบอร์5นะคะ มันก็ได้10 นิ้วนะคะ10 นิ้วนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เล็กกว่านี้ก็ใช้ได้ลดขนาดได้แล้วก็ลดขนาดเข็มลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ได้ใหญ่กว่า10 นิ้วเพื่อนๆก็ เพิ่มขนาดได้แล้วก็เพิ่มขนาดเข็มนะคะ มันก็ จะได้ความกว้างขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าอยากได้เล็กก็ลดขนาดนะคะถ้าอยากได้ใหญ่ก็เพิ่มขนาด นะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ Kritsana crochet นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา จะมาดูกันว่านี่จะถักอะไรนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ขอเข้ามา doily เดี๋ยวนี้ก็ จะหาลายใหม่ๆนะคะ มาถักให้เพื่อนๆสลับกันไปนะคะ ทรงกลมบ้าง ทรงไข่บ้างทรงสี่เหลี่ยมบ้างนะคะสลับกันไปนะคะ ล่าช้าไงก็ขออภัยในไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ